สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้แม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวน นำต้นลิ้นมังกรแคระสวยๆงามๆกระถางเล็กๆจิ๋วๆมาฝากท่านผู้ชมนะคะ วันนี้จะมาปลูกให้ดูขยายพันธุ์ให้ดูนะคะ อ่าชมความงามของต้น ลิ้น มังกรไปก่อนนะคะ อันนี้เป็นต้นเล็กเตี้ยนะคะ สวยงามดีค่ะ เดี๋ยวแม่ใหญ่แอ๊กจะพาปลูกให้ดูนะคะ เดี๋ยวเรา ชมความงามก่อนนะคะ แล้วค่อยไปดูกันได้นะคะ ว่าปลูกยังไงนะคะ ปลูกง่ายๆ ปลูกต้นไม้ไว้ประดับบ้านเนี่ย ไม่ได้ยุ่งยากเลยนะคะ ทำยังไงให้สวยงามกระถางราคาถูกๆ เพิ่มมูลค่าขึ้นมาต้นไม้ ต้นเล็กๆจิ๋วๆเราจะมาเพิ่มมูลค่ากันนะคะ มาดูนะคะ ทำให้มีคุณค่าสวยงามขึ้นมาเพิ่มขึ้นนะคะ อันนี้เป็นต้นลิ้นมังกรแคระนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ แม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนจะทำการปลูกแล้วก็ขยายพันธุ์ต้น ลิ้นมังกรแคระ เอาใส่กระถางเล็กๆนะคะ น่ารักน่ารัก ลิ้นมังกรต้นเล็กๆขนาดนี้นะคะ พอดีกำลังพอเหมาะปลูกนะคะ เอาใส่กระถางแม่ใหญ่แอ๊กจะเอาไปทำเป็นไม้ประดับ ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะคะ ตั้งโต๊ะ อ่ามาดูนี่เป็นกระถางนะคะ อันนี้เป็นกระถางกระโปยางพารานะคะ ไปหากระถางใบเล็กไม่ได้ แล้วก็ราคาแพงมาก พอดีไปเจอกระถางใบนี้มา ในตลาด เป็นกระโปยางพาราแล้วก็ราคาถูกมากด้วยนะ ราคาในท้องถิ่นที่บ้านแม่ใหญ่แอ๊กนี่ถูกเป็นราคาครึ่งต่อครึ่ง ของกระโปของอ่ากระถางทั่วไปเนี่ย กระถางตัวนี้ราคาจะแพงมากกว่าสองเท่านะคะ อันนี้แม่ใหญ่แอ๊กได้ปลูกเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะกำลังสวยเห็นว่าสวยก็เลยจะมาปลูกเพิ่มนะคะ เนี่ยก็เลยจะใช้กระถางแบบนี้นะคะ ก้นของกระถางยังไม่ได้เจาะ เห็นไหมความแตกต่าง กระถางเล็กกระถางใหญ่นะคะ ต่างกันอยู่นะคะ กระถางทั่วไปจะเล็กกว่า อันนี้รู้สึกว่าจะใหญ่แล้วก็ราคาถูกกว่านะคะ ก้นกระโปนี่ก้นกระถางยังไม่ได้เจาะก็จะเจาะเอาง่ายนิดเดียวนะคะ เดี๋ยวแม่ใหญ่แอ๊กจะเจาะให้ดูนะคะ ใช้มีดใช้อะไรก็ได้คมๆนิดหนึ่งแต่ก็ระวังมือหน่อยนะคะ แม่ใหญ่แอ๊กจะใช้มีดปอกผลไม้ปลายแหลมๆเนี่ย เจาะนะคะ ก้นยังไม่มีรูไม่มีที่ระบายน้ำนะคะ ก็จะเจาะเองเลยค่ะง่ายๆ จะใช้รูประมาณ สามสี่ รูก็ ใช้ได้แล้วนะคะ เนี่ย ก็ใช้ มีด ปอกผลไม้ปลายแหลมๆมีดอะไรก็ได้นะคะ อย่างอื่นที่มันเจาะได้นะคะ ที่จะหาได้ในบ้านเนี่ยเจาะเป็นรูเพื่อระบายน้ำ ทำง่ายๆค่ะไม่ยาก ลดต้นทุนด้วยนะคะ อยากได้กระถางใบงามๆปลูกพืชน่ารักน่ารักเนี่ย ก็ทำเองง่ายๆนะคะ เวลาเราเจาะรูเราก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าเราอยากจะให้ระบายน้ำเร็ว ระบายน้ำได้มากหรือระบายน้ำได้น้อยนะคะ ถ้าอยากให้ระบายน้ำได้น้อยก็จะเจาะรู เล็กๆนะไม่ต้องรูใหญ่มาก ถ้าอยากให้ระบายน้ำได้เร็วๆก็ ทำ ทำให้เป็นรูใหญ่ขึ้นนะคะ เจาะรูให้เยอะๆนะคะ ตัวนี้แม่ใหญ่แอ๊กแกเจาะประมาณ สี่รูเท่านั้นเองนะคะ พอดีสะดวกนะคะในการ ระบายน้ำตัวนี้นะคะ เจาะง่ายๆไม่ยากนะคะ ใช้มีดแหลมๆค่อยๆเจาะไปค่ะ ระวังมือนิดนึงนะคะ อันนี้แม่ใหญ่เอ็กใส่ถุงมือ ก็ทำบ่อยอยู่ ก็เริ่มจะคล่องแล้วล่ะค่ะ ใช้กระถางใบขนาดนี้เอามาปลูกมาเพาะชำกำลังพอดีเหมาะๆค่ะ พอดีเหมาะในการเคลื่อนย้ายเห็นไหม ได้สี่รูพอดีนะคะ ก็จะเอาเปลือกมะพร้าวมาใส่นะคะ มาใส่ อันนี้แม่ใหญ่แอ๊กจะปลูกง่ายๆ เพราะด้วยเปลือกมะพร้าวก็จะสะดวกในการเคลื่อนย้ายด้วยนะคะ เพราะว่าปลูกเอาไว้มีจุดประสงค์หลายอย่างนะคะ ใช้ปลูกถ้าติดสวยงามแล้วก็ ใช้ประดับตามโต๊ะอาหาร เอาไว้ในห้องนอนก็ได้นะคะ ทำเป็นกระถางเล็กๆน่ารักกระจุ๋มกระจิ๋มนั่นนี่มันฟอกอากาศได้ด้วยนะคะ จะไม่รบกวนอากาศหายใจกันนะคะ เนี่ยมันน่าปลูกตรงนี้แหละนะคะ เอาไว้ตามมุมห้องมุมบ้านนะคะ เวลามีงานมีกิจกรรมก็เอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้นะคะ เอาไปจัดทำสวนหย่อมได้พอดีสวย เนี่ยเหตุที่ใช้เปลือกมะพร้าว เบา นะคะ กระถางจะเบานะคะ ดูแลก็ไม่ได้ยุ่งยากเท่าไหร่นะคะ ขอให้ชุ่มชื้นอยู่ตลอดนะคะ เอาเปลือกมะพร้าวใส่ลงไปให้เต็มเลยนะคะ แล้วก็ กดดินลงไป เอ่อ กดเปลือกมะพร้าวลงไปนะข้างๆให้แน่นๆนะคะ ไม่พอก็ใส่เติมลงไปอีก จนได้ที่ ให้เรียบร้อยแล้วก็จัดให้สวยงามนะคะ อ่า กดเปลือกมะพร้าวลงไปให้แน่นๆรอบๆข้างเลย ไม่พอก็ใส่เติมเพิ่มได้อีกนะคะ ตามความสวยงาม สวยนะคะ เห็นไหมคะ พอดีเหมาะกระถางเล็ก จิ๋วน่ารักน่ารัก อยากจะทำกระถางเพิ่มอีกนะคะ อยากได้หลายกระถาง ก็จะใส่เข้าไปวันนี้แม่ใหญ่แอ๊กจะทำสักสองสามกระถางนะคะ เพราะว่าได้ต้นไม้มาเท่านี้นะคะ ก็จะ ปลูกไปนะคะ ค่อยๆขยายไป อันนี้ปลูกง่ายนะคะ โตเร็วเดี๋ยวก็จะค่อยๆแตกแขนงออกไปเองนะคะ เห็นความสวยงามเป็นไม้ประดับเป็นไม้ใบนะคะ เติมเข้าไปอีก กระถางนี้ได้ พอดีพอดีเลยกระถางเนี้ย ใส่ได้ยอดเดียวกระถางนี้ก็ยอดใหญ่นะคะ ยอดเดียวก็ดูดีสวยแล้วนะคะ จัดตามความเหมาะพอเหมาะของกระถางค่ะ เพราะว่าต้นไม้มัน ต้นเล็กๆเองก็ไม่ต้องใช้กระถางใหญ่ว่าเวลาออกรากเขาก็อยู่จะอยู่ประมาณนี้พอเหมาะนะคะ ถ้าต้นใหญ่ก็ใช้กระถางใหญ่ขึ้นหน่อยนะคะ อันนี้จะต้นเตี้ยไม่ค่อยสูงนะคะ รากก็จะอยู่บริเวณในนี่แหละ ในกระถางในเปลือกมะพร้าว เห็นไหมสวยนะคะ ได้สองกระถางแล้วนะคะ แต่จะทำเพิ่มอีกนะคะ ก็เอาเปลือกมะพร้าวใส่ไป ไม่ได้ใช้ดินนะคะ ไม่ยังไม่ได้ใช้ปุ๋ยเพิ่มนะคะ ตอนนี้ปลูกให้ติดไปซะก่อน แล้วค่อยมาบำรุง เอ่อ การบำรุงใส่ปุ๋ยก็ไม่ยากนะคะ ใช้น้ำหมักที่มีอยู่ในบ้านนี่แหละ แม่ใหญ่แอ๊กมีน้ำหมักที่มีอยู่ในบ้านทำไว้เอาไว้แล้วนะคะ อ่า เนี่ย เติมลงไปเลยนะคะ เปลือกมะพร้าวใส่ข้างๆ กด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 ให้แน่นๆ แน่นๆสักหน่อยนะคะ เพราะว่าเปลือกมะพร้าวมันจะค่อนข้างเบา จัดช่อจัดอะไรให้ได้สวยๆ ดูแล้วก็งามตาเองนะคะ อันนี้ไปศึกษาดู ประโยชน์สรรพคุณก็เยอะพอสมควรนะคะ แต่ว่าแม่ใหญ่แอ๊กแกชอบความงาม ความสวยน่ารัก เอามาปลูกเพื่อประดับบ้าน เนี่ยเสร็จแล้วนะคะ กำลังงามได้หลายกระถางอยู่ ก็ทำปลูกเอาไว้ไปเรื่อยๆ ท่านผู้ชมชอบก็ ลองหามาปลูกดูนะคะ เนี่ยเดี๋ยวแม่ใหญ่แอ๊กจะติดป้ายชื่อไว้ มันหลายต้น แล้วมันปลูกหลายอย่างมันจำไม่ได้เดี๋ยวจะแปะชื่อไว้เดี๋ยวจะเอาไปวางไว้ที่เหมาะๆนะคะ เนี่ยปลูกเรียบร้อยแล้ว ก็ค่อยๆรดน้ำ หาน้ำมาลดน้ำก็ใช้น้ำลดเบาๆนะคะ อย่ารดแรง นี่อันนี้เป็นบัวเล็กๆเจ้าช้างรดให้นะคะ รดให้มันชุ่มชื้น ต้นไม้ก็จะสวยงามนะคะ เขาชอบน้ำพอประมาณ เป็นใบอวบน้ำนะคะนี่ทนด้วยนะ ทนได้ทั้งอยู่ในที่แล้งที่แสงแดดที่ร่มลำไร ลิ้นมังกรแคระ อ่าชุ่มชื้นพอเหมาะแล้วนะคะแม่ใหญ่ก็จะย้ายไปไว้ที่เหมาะๆวางนะคะ ก็ พอดีมีโต๊ะเล็กๆก็เอามาวางไว้ตรงนี้ นะคะ สวยงามอันนี้โต๊ะเขียนหนังสือของลูกๆนะคะ ว่างไม่ได้ใช้ก็จะมาจัดเข้าตรงนี้ให้สวยงามน่ารักนะคะ เนี่ยก็หาจาน อันนี้ไม่ค่อยได้ใช้แล้วจานรองแก้วกาแฟนะคะ ก็เอามาลองไว้รองน้ำ มาลองน้ำเวลาเราลดเนี่ยเห็นไหมกระเบื้องจานพวกนี้มันไม่ได้ใช้เซรามิกแก้วกาแฟมันแตกแม่ใหญ่แอ๊กไม่ได้ทิ้ง แม่ใหญ่แอ๊กก็เอามาจัดรีไซเคิลให้มันสวยงามขึ้นกว่าเดิมนะคะ เอามาทำรองกระถางกันน้ำไหลออกเปื้อนเห็นไหมคะ นี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมเอาไปวางในห้องนอนในมุมต่างๆได้จัด ดีๆแล้วก็จะสวยงามเองนะคะถ้าอยากให้สวยขึ้นก็หากระถางใหญ่ๆเอามาสวมนะคะไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ เอามาสวมเข้าไปกระถางที่มีสีสันนะคะ เห็นไหม ราคากระถางไม่กี่บาทเองนะคะนี่น่ะถูกๆเอง มันสามารถที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มได้นะคะ เห็นไหมถ้าใครชอบเชิงพาณิชย์หน่อยก็เอาไป สร้างมูลค่าเพิ่มปลูกให้สวยงามก็เอาไป จำหน่าย ขาย ได้นะคะเนี่ย ของแม่ใหญ่แอ๊กนี่ปลูกประดับบ้านไว้เฉยๆค่ะ ไว้สวยงามเวลาแขกมาอย่างเงี้ย นั่งคุยนั่งเล่นกันก็เอาวางมุมใดมุมหนึ่งบนโต๊ะนะคะ บนโต๊ะอาหารบนที่รับแขกก็ได้นะคะสวยงามดีนะคะทำสะสมเอาไว้ อย่างละสี่กระถางห้ากระถางแค่นี้ก็พอแล้วค่ะไม่ต้องเยอะ เวลางานมีงานมีกิจกรรม ก็มีหลายๆคนก็จะมาขอยืมนะคะ เอาไปทำกิจกรรมเวลาเขาทำ จัดงานจัดอะไรต่างๆนี่นะคะก็ไปทำได้ เห็นไหมสวยนะคะ วาง ที่เหมาะๆดูชมไปเรื่อยๆนะคะ ชมความงามนะคะ อ่าทีนี้อันนี้แม่ใหญ่แอ๊กติดชื่อไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเวลามีแขกไปใครมาก็ ติดไว้เผื่อกันลืมบ้างเพราะว่าปลูกต้นไม้ไว้หลายต้นหลายชนิดแล้ว กันลืมจะได้จำชื่อได้ว่านี่ต้นอะไรมีเพื่อนมาเยี่ยมบ้านเขาก็เดินเลาะๆเดินไปด้วย คุยกันไปด้วยก็ดูป้ายชื่อเลยนะคะอันไหนจำไม่ได้เราก็ไม่ต้องมาเดินแนะนำเทคแคร์หมดทุกต้นนะคะ ใครอยากดูว่าต้นพืชในบริเวณบ้านนี่ชื่อต้นอะไรก็ดูในกระถางข้างๆเลยนะคะ น่าชื่นน่าชมดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะแม่ใหญ่ก็ฝากไว้นะคะเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะฝากให้ท่านผู้ชมใครชอบใครรักก็ฝาก กดไลค์ให้แม่ใหญ่แอ๊กนิดนึงนะคะติดตามชมคลิปต่อไปแม่ใหญ่แอ๊กจะทำ คลิปดีๆมาฝากทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้ แม่ใหญ่แอ๊กก็ เอาภาพสวยๆงามๆของต้น ลิ้นมังกรแคระเอามาฝากนะคะ ก็คงจะ เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ